รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
I wanna do this, I wanna be there, I wanna go around and make my day, 'cause the world's waiting for me to check it and do something to keep her beating. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list, or living on your dream, find out all the meaning of life. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list. Please turn on T V and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น การท่องเที่ยว Philippines Go Holiday Tour เที่ยวรอบโลก checklist วันนี้เรายังอยู่ที่กรุงมะนิลาประเทศ Philippines ค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้มาเห็นประเทศ Philippines ครั้งแรกก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาเหมือนอยู่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ เราได้ลองมาทานอาหารพื้นเมืองแบบ Philippines ที่ภัตตาคารน้ำตกของหมู่บ้านวิลล่าเอสคเรโด ย้อนเวลาไปศึกษาประวัติศาสตร์ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองแบบตื่นตาตื่นใจที่เกาะคอเรกิดอร์ ได้ชมการแสดงโชว์เต้นรำแบบ Philippines แถมยังได้หัดเต้นกับเขาด้วย และสนุกสนานหรรษาผจญภัยกลางลำน้ำ โดยการล่องเรือทวนน้ำไปชมน้ำตกปักซังฮันแบบใกล้ชิดมากๆ ใกล้จนทะลุเข้าไปในน้ำตกเลยค่ะ และอย่างที่บอกไว้ว่า Philippines ยังมีอะไรให้เราได้มาทำความรู้จักกันอีกเยอะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้น ติดตามได้ในเที่ยวรอบโลก checklist กับวอนัทวันนี้เลยค่ะ checklist แรกโจทย์ของเราคือ city tour ในกรุงมะนิลาค่ะ จุดกำเนิดของรถจิ๊ปนี่เนี่ยแรกเริ่มเลยเป็นรถที่อเมริกาใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองตอนที่ยึด Philippines ได้ค่ะ แต่พอสงครามยุติ คน Philippines ก็เลยดัดแปลงรถจิ๊ปนี่ที่อเมริกาทิ้งไว้มากมายเนี่ยให้กลายเป็นรถโดยสาร โดยดัดแปลงให้มีสีสันสะดุดตา และก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของกรุงมะนิลามาจนถึงปัจจุบันค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีม้าอยู่ข้างหน้ารถจิ๊ปนี่เนี่ยแสดงว่าคนขับหล่อนะ นี่ม้าหลายตัวเลย เดี๋ยวแอบดูคนขับแป๊บ
และที่แรกที่เรามาชมกันก็คือสวนไรซาน สวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางกรุงมะนิลาค่ะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์โฮเซไรซาน ผู้นำในการปลดแอก Philippines ออกจากสเปนในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ
เสาธงที่ใหญ่ที่สุดในกรุงมะนิลา เสาธงนี้เนี่ยจะเป็นที่แขวนธงชาติใช่ไหม ซึ่งธงชาติของ Philippines เนี่ยจะมีสามสีก็คือสีขาว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน ตอนไหนเนี่ยที่เราเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยแสดงว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยประเทศสงบสุขดี แต่ถ้าตอนไหนที่เขาพลิกเอาสีแดงขึ้นข้างบนเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นประเทศอยู่ในเอ่อภาวะสงครามค่ะ ซึ่งตอนนี้สวยดีสงบสุขสีน้ำเงิน
ถัดมาไม่ใกล้ไม่ไกลกันนักค่ะ เราก็มากันต่อที่ป้อมปราการซานติอาโก
อีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องมากันสำหรับ city tour ในเมืองมะนิลานะคะ ก็คือที่นี่เลยป้อมปราการซานติอาโก ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่นี่เป็นป้อมปราการของพวกชาวสเปนที่จะเป็นจุดยุทธศาสตร์เอาไว้ดูว่าเอ๊ะมีใครล่องเรืออะไรมาสู้รบอะไรกับเราหรือเปล่า เพราะว่าตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำปาสิก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
ป้อมปราการซานติอาโกแห่งนี้นะคะ เป็นป้อมปราการที่เก่าแก่ที่สุดของชาวสเปนใน Philippines หลังจากที่ถูกทำลายจากการโจมตีของกองทัพสหรัฐแล้วเนี่ย ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมเพื่อให้เป็นปูชนียสถานแห่งเสรีภาพค่ะ
ข้างหลังที่เราเห็นนั่นก็คือทางเข้าป้อมปราการซานดิเอโกนะคะ ซึ่งเราจะเห็นรูปแกะสลักคนขี่ม้าอยู่นั่นก็คือเซนต์ซานดิเอโกนั่นเอง น้ำตรงนี้นี่คือน้ำจากแม่น้ำปาสิก ซึ่งถ้าเข้าไปข้างด้านในเนี่ยเราจะเห็นแม่น้ำได้
เราจะเห็นป้อมปราการขนาดใหญ่ที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบสเปน ซึ่งสวยงามดึงดูดสายตามากค่ะ ป้อมแห่งนี้ได้ถูกใช้เป็นที่คุมขังนักโทษทางการเมืองมาหลายปีทีเดียวค่ะ รวมทั้งวีรบุรุษนักคิดนักเขียนคนสำคัญของ Philippines ที่ต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากสเปนอย่างโฮเซไรซาน คนเดียวกับที่อยู่บนอนุสาวรีย์ในสวนไรซานนั่นแหละค่ะ เราจะเห็นหุ่นจำลองของท่านอยู่ในกรงขัง และรอยเท้าที่เดินออกมาสู่อิสรภาพ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อิสรภาพจริงๆในชีวิตของท่าน แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ชาว Philippines ลุกขึ้นสู้จนขับไล่สเปนออกไปได้สำเร็จค่ะ โซนใกล้ริมแม่น้ำจะมีห้องขังที่สามารถปล่อยน้ำลงมาเต็มห้องขังได้ เป็นการประหารชีวิตอีกวิธีหนึ่งในสมัยก่อนค่ะ ดีจังที่เลิกใช้ไปแล้ว เดินมาเรื่อยๆก็มาถึงจุดบนสุดของป้อมปราการค่ะ
นี่คือแม่น้ำปาสิกนะคะ ถ้าเรามองไปด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นโซนสลัม คนจรจัดที่รัฐบาล Philippines พยายามซื้อบ้านให้อยู่เพื่อแก้ปัญหาเนี่ย บางทีพออยู่ไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเขาก็มีบ้านแต่ว่าไม่มีเงินจ่ายพวกนั้นเขาก็จะขายบ้านทิ้งแล้วก็ไปเร่ร่อนอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกของเมืองมะนิลา
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น อุ่นใจในต่างแดนจาก เอ็ม เอส ไอ จี Checklist city tour ในกรุงมะนิลากันต่อค่ะ เราอยู่กันที่โบสถ์เซนต์โจเซฟ เป็นโบสถ์สำคัญที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงมะนิลาค่ะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยที่ Philippines ยังตกเป็นอาณานิคมของสเปน และถึงแม้ว่าตัวโบสถ์จะได้รับความเสียหายมาหลายครั้งทั้งจากสงคราม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว หรือว่าพายุไต้ฝุ่น แต่ก็ยังได้รับการบูรณะมานับครั้งไม่ถ้วน เลยยังคงความสวยงามยิ่งใหญ่ให้เราได้เห็นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนสวนสาธารณะด้านหน้าของโบสถ์นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นลานแข่งวัวกระทิงของพวกชาวสเปนนั่นแหละที่สร้างโบสถ์แห่งนี้ ตอนนี้ก็กลายเป็นสวนสาธารณะให้ได้คนได้นั่งเล่นกัน
ใกล้ๆกันภายในป้อมเมืองโบราณอินทรามูรอส เราก็เดินทางมาที่โบสถ์ซานอากุสตินค่ะ
และด้านหน้าของโบสถ์เซนต์ออกุสตินแห่งนี้นะคะ ก็จะมีประตูไม้อันใหญ่มาก ซึ่งแกะสลักอย่างสวยงาม ซึ่งก็จะมีรูปของนักบุญออกุสติน และก็แม่ของท่านนะคะ นักบุญโมนิก อยู่ แล้วก็โบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่ผู้หญิง Philippines อยากจะมาแต่งงานมากๆ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งในชีวิตเลย
โบสถ์แห่งนี้เป็นสิ่งปลูกสร้างแห่งเดียวภายในเมืองโบราณอินทรามูรอสที่ไม่ถูกระเบิดในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยปีนี้ก็จะมีอายุถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้วก็ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้วยค่ะ ตกค่ำค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาของร้านอาหารที่เราตั้งใจจะมา checklist ให้ได้ในกรุงมะนิลา นั่นก็คือร้าน The Singing Cook and Waiters หรือว่าร้านอาหารครอบครัวดนตรีค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือตั้งแต่พ่อครัวพนักงานเสิร์ฟจนกระทั่งไปถึงยามเนี่ยทุกคนเป็นนักร้องและนักเต้นหมดเลยค่ะ ทุกคนจะร้องรำทำเพลงไปทำอาหารไป เรียกว่าทั้งอิ่มอร่อยแล้วก็สนุกสนานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยคนนี้ค่ะ คุณบุรุษพยาบาลประจำร้าน นี่ไม่ได้โม้เลยนะคะ แต่เขาร้องเพลงเพราะกันทุกคนเลยจริงๆค่ะ นอกจากร้องแล้วก็ยังเต้นกันไม่ยั้งด้วย สำหรับพ่อครัวเขาก็ลีลาเยอะไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ ว่าแล้วก็โดนดึงไปโชว์ skill เต้นสมัยประถมซะแล้ว สนุกสนานลืมหิวเลยค่ะทีนี้ พี่ยามก็มา โอ้โห โอ้โห เอวนี่พริ้วหนูยอมแพ้เลย งานจบคนไม่จบค่ะ ประทับใจพี่ยามจริงๆ อ่ะ beatbox ก็มา
Break it down, yo. Alright, thank you. Mabuhay. Mabuhay. Checklist!
และราตรีของกรุงมะนิลายังไม่จบไปง่ายๆค่ะ เรามาตลาดสดกลางคืนกันต่อ นี่ยังไม่อิ่มกันอีกเหรอเนี่ย
ก่อนกลับที่พักนะคะ คืนนี้เราก็มาแวะที่ตลาดปลาแห่งกรุงมะนิลาค่ะ
ทีแรกก็คิดว่าเป็นตลาดปลาเล็กๆนะคะ ที่ไหนได้ ที่นี่มีอาหารทะเลสดๆให้เลือกเยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่มากค่ะ มากจริงๆนะ
อันนี้คือ milkfish เป็นปลาที่เขานิยมที่สุดใน Philippines นี้นะคะ ปลาที่แพงที่สุดคือตัวนี้นะคะ ชื่อว่าลาปูลาปู
Lapu-lapu.
ลาปูลาปูใหญ่มาก ห้าร้อย five hundred per kilo ตัวนี้ก็ประมาณ สามกิโลประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เปโซ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก
Welcome to Philippines!
Philippines Checklist. Thank you so much.
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น สายการบิน Royal Brunei
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางจากประเทศ Philippines เข้าสู่ Brunei นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนินอยอาคิโน International Airport และเดี๋ยวไปเจอกันที่ Brunei
จากกรุงมะนิลาประเทศ Philippines เราก็เดินทางมา checklist กันต่อที่ประเทศ Brunei โดยสายการบิน Royal Brunei ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เราก็เดินทางมาถึงกรุงบันดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงของประเทศ Brunei ค่ะ เวลาท้องถิ่นของที่นี่จะเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ Brunei เป็นประเทศมุสลิมที่มีองค์สุลต่านเป็นประมุข และรู้จักกันดีในฐานะของประเทศที่ร่ำรวยไปด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทำให้ Brunei เป็นประเทศที่มั่งคั่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เราเดินทางมาถึงประเทศ Brunei ก็ช่วงเย็นๆใกล้ค่ำแล้ว เลยหาตลาดกลางคืนพื้นเมืองแวะกันสักหน่อยก่อนเข้าที่พักค่ะ
Welcome to Brunei นะคะ ตอนนี้ที่แรกที่เรามาก็คือตลาดกาดง Night Market หรือว่าตลาดกาดงนั่นเอง ที่นี่ส่วนใหญ่ของที่จะขายก็คือผลไม้ค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้แปลกๆ ให้เราได้ดูกันเยอะแยะ อย่างนี้ชื่อว่าบูลาซัน ซึ่งมันคล้ายๆเงาะอะแต่ว่ามันก็ มันก็เหมือนเงาะอะคือไอ้บูลาซันเนี่ยสามารถกินเมล็ดข้างในได้ เขาบอกว่ามันจะเหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งกัดได้เลยกินได้เลย แต่ว่าเงาะเนี่ยกินไม่ได้กินเม็ดข้างในไม่ได้
ที่นี่มีผลไม้คล้ายๆบ้านเราแต่ว่ารูปร่างหน้าตาแปลกๆเยอะเลยค่ะ อย่างอันนี้เป็นทุเรียนจิ๋ว นอกจากนั้นก็ยังมีร้านที่ขายอาหารคาวหวานขนมขบเคี้ยวมากมายเลยค่ะ เหมือนจะคุ้นๆแต่มันก็ไม่คุ้นนะคะ ไม่รู้คืออะไรบ้าง เราเลยตัดสินใจมาลองสิ่งนี้ดีกว่าค่ะ
อ่ะชาคอยทูน่าค่ะ มันเป็นเหมือนขนมปังเหมือนปาท่องโก๋อ่ะที่แบบผ่ากลางทอดผ่ากลางแล้วก็ใส่ไส้เข้าไป หืม อร่อยอ่ะ ข้างนอกมันกรอบ ข้างในมันนิ่ม แล้วมันก็มีไส้
เดินเล่นในตลาดสักพักเราก็โชคดีได้มาเจอคนไทยค่ะ
ป้าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนายนาค่ะ
คุณป้านายนานะคะแล้วน้อง น้ำหวาน น้องน้ำหวานนะคะ คุณป้าอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่สามสิบปีแล้วค่ะเออมีครอบครัวอยู่ที่นี่ครอบหลานสาวมาจากเมืองไทยมาเรียนหนังสือที่นี่
สามสิบปีแล้วนะคะ อ๋อ อ๋ อ
คุยกันไปเรื่อยๆตามประสาเพราะดีใจที่เจอคนไทยด้วยกัน สักพักคุณป้าก็แนะนำถึงอาหารประจำชาติของ Brunei ที่ต้องไม่พลาด checklist ค่ะ
ที่บ้านให้ทำอาหารนี่ไง อาหาร Brunei
อ๋อ อาหาร Brunei เช่นอะไรบ้างคะ
เอ่ออาหาร Brunei เขาเรียกอัมบูยัตอ่ะอยากเอ่อเป็นแบบอาหารประจำชาติแบบของเราถ้าเจอกันเราจะกินส้มตำอะไรข้าวเหนียวส้มตำอะไรใช่ไหม
อัมบูยัด อ๋อ อ๋อ
เขาจะกินไอเนี่ยอัมบูยัตอะไรกัน
อัมบูยัด
เอาละค่ะ ได้เป้าหมายต้องหาลองซะแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วเราก็ไปค้นพบตอนทานอาหารของโรงแรมว่าเจ้าอัมบูยัตเนี่ยเป็นอาหารยอดนิยมของ Brunei ที่มีลักษณะเหมือนแป้งเหนียวๆข้นๆ ซึ่งทำจากแป้งสาคู แค่แป้งสาคูผสมกับน้ำร้อน คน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 แค่นี้เลยค่ะ ตัวแป้งจะไม่มีรสชาติ แต่ความอร่อยจะอยู่ที่การจิ้มกับซอสผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว และทานกับเครื่องเคียงอีกนิดหน่อยค่ะ
แล้วกินเข้าไปเนี่ยกลืนเข้าไปเลยนะไม่เคี้ยวหนึ่งสองสาม
แต่ก็มีหมายเหตุมาหน่อยนะคะ ว่าการรับประทานอัมบูยัตให้อร่อยเนี่ย ต้องรับประทานตอนร้อนๆจะดีที่สุดค่ะ อันนี้มัวแต่ลีลามากจนเย็นไปหน่อย เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มา checklist สถานที่สำคัญในกรุงบันดาเสรีเบกาวันกันค่ะ
นี่คือมัสยิดจาเมมอสนะคะซึ่งเป็นมัสยิดประจำชาติของ Brunei เลยก็ว่าได้ซึ่งได้สร้างขึ้นเนื่องจากในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการครองราชย์ของสุลต่านองค์ปัจจุบันหรือว่าองค์ที่ ยี่สิบเก้า ของ Brunei นั่นเองเราจะเห็นนะคะโดมสีทองเป็นสัญลักษณ์ ของที่นี่ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า โดมทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเป็นทองเนี่ยเป็นทองคำแท้และข้างในนอกจากโดม ยี่สิบเก้า โดมแล้วเนี่ยก็จะมีโคมไฟ ยี่สิบเก้า อันบันได ยี่สิบเก้า ขั้นที่ ยี่สิบเก้า อันเนี่ยก็เพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองขององค์สุลต่านองค์ที่ ยี่สิบเก้า นั่นแหละค่ะ
เสียดายที่มีกฎห้ามนำกล้องถ่ายรูปเข้าไปนะคะ เราเลยเก็บภาพความสวยงามมาให้ทุกคนชมได้เพียงแค่ด้านนอกค่ะ
ด้านในจะมีห้องสวดมนต์ทั้งหมด สอง ห้องนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นห้องผู้ชายบรรจุได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน ด้านนี้จะเป็นห้องสวดของผู้หญิงค่ะ บรรจุได้ หนึ่งพัน คน แล้วก็จะมีที่สำหรับล็อบบี้ สำหรับคนที่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็สามารถมาสวดมนต์ได้อีก ห้าร้อย คน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถบรรจุคนได้ถึง สามพัน คนเลยทีเดียว สำหรับการเข้าไปชมข้างในมัสยิดนะคะ เราต้องแต่งกายให้สุภาพมาก ไม่ว่าจะชุดอะไรถ้าเกิดไม่ได้คลุมเข่าอะไรอย่างนี้จะถือว่าไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องใส่สวมชุดดำใส่เสื้อคลุมดำถอดรองเท้า ห้ามเอาโทรศัพท์เข้าไป แล้วก็ห้ามเอากล้องถ่ายรูปเข้าไปด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่หมวกก็ต้องถอดออกด้วย เพื่อความสุภาพแล้วก็เคารพในสถานที่ค่ะ
เที่ยวชมมัสยิดจาเมกันเสร็จเรียบร้อย เป้าหมาย checklist ของเราต่อไปอยู่กลางน้ำเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านกลางน้ำ
กัมปงไอเยอร์ค่ะ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำ Brunei ค่ะบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดจากเสาค้ำยันที่คนสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็สร้างเป็นทั้งบ้านโรงเรียนโรงพยาบาลสถานีตำรวจร้านค้าร้านอาหารมีทุกอย่างอยู่บนนี้แล้วก็จะเชื่อมกันเชื่อมต่อด้วยสะพานสะพานไม้ที่เราเห็นอยู่นะคะตรงนี้
จะมีการต้อนรับที่น่ารักจากชาวบ้านโดยการมีขนมนมเนยน้ำชามาให้เราทานด้วยค่ะ
นอกจากมีขนมให้เราทานกันแล้วนะคะเขาก็ยังจะมีเครื่องแต่งกายของเขาที่อยากจะให้เราใส่ใส่ได้ถ่ายรูปได้เลยท่าที่สุภาพที่สุดเนี่ยก็คือการวางมือไว้บนหน้าตักอย่างนี้นะคะ ใส่ฮิญาบเรียบร้อย
ว่าแล้วก็ชวนพี่ก้อยตะก้องคู่ใจของเรามาถ่ายรูปกันสักบ่ายค่ะ
เที่ยวรอบโลก checklist และตอนนี้จากหมู่บ้านกลางน้ำเราก็จะมุ่งหน้าไปยังมัสยิดสีทอง
และ checklist สุดท้ายในประเทศ Brunei ของเราในวันนี้ก็คือ มัสยิดทองคำสุลต่านโอมานอาลีไซฟุดดิน หรือว่าโอมามอสค่ะ จุดเด่นที่เห็นเลยก็คือโดมทองคำที่ตั้งตระหง่านสวยงามมากๆอยู่บนยอดค่ะ
และอีกหนึ่งจุด checklist ของประเทศ Brunei นะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ มัสยิดโอมามอส
สถาปัตยกรรมของมัสยิดแห่งนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างสถาปัตยกรรมของอิสลามกับอิตาเลียนค่ะ ที่นี่สวยงามจนขนาดว่าได้รับการขนานนามเป็นมินิทัชมาฮาลเลยทีเดียว ที่นี่เป็นที่สำหรับให้ประชาชนมาสวดมนต์ขอพรและใช้เป็นเวทีประกวดอ่านคัมภีร์อัลกุรอานด้วยค่ะ เราจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าของมัสยิดจะเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ ซึ่งมีการจำลองเรือพระราชพิธีมาประดับด้วย เป็นมุมบังคับที่สวยงามมากในการถ่ายรูปมัสยิดทองคำแห่งนี้ค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านสู่ประเทศไทยของเรานะคะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกสักกี่ครั้งที่เราจะได้มาเที่ยวที่ประเทศ Brunei แห่งนี้ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่าจดจำแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจให้รู้ได้ชมมากมายเลย ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมา checklist ที่นี่ให้ได้ Brunei ดารุสลามค่ะ
สัปดาห์หน้าเที่ยวรอบโลก checklist ขอเชิญคุณไปสร้าง road trip checklist มหากาพย์ความงามที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ทริปนี้เป็นทริปแรกที่พี่แนทกับวอนัทได้ไป checklist ด้วยกันค่ะ พร้อมกับพี่หนึ่งและทีมงานจาก First World Tour ที่การันตีว่านิวซีแลนด์ทริปนี้ครบทุกรสชาติและพิเศษมากๆแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกันให้ได้นะคะ ทุกวันพุธ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี กับเที่ยวรอบโลก checklist